รูปหน้าใดมีเกณฑ์ได้แฟนรวย สวัสดีค่ะหมอดู TokTak A4 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของโหงวเฮ้งบนใบหน้าค่ะ หลายๆคนก็คงไม่รู้ว่าคิ้วเราเนี่ยนะคะ ส่งผลต่อดวงของคุณแน่นอนค่ะ รูปหน้าใดมีเกณฑ์ได้แฟนรวยรวยโอ้ยตายแล้วขนลุกมาก หน้ารูปใดมีเกณฑ์ได้แฟนรวย ก็ไม่พ้นหน้ารูปกลมสิคะ เพราะว่าหน้ารูปกลมนะคะ แฟนนางมาพร้อมเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่อู้ตายแล้วอิดเวอร์ ว้ายตายแล้วรูปหน้าใดมีเกณฑ์โดนเพื่อนแย่งแฟนแย่งแฟนอู้ตายแล้วต้องมาลุ้นกันแล้ว หน้าแบบไหนจะโดนแย่งแฟน ก็ต้องหน้ารูปเหลี่ยมค่ะ ระวังนะเพื่อนจะมาในคราบโจรและจุ๊บแฟนคุณไป ถ้าใครไม่อยากจะนกผู้ อย่าลืมเขียนคิ้วด้วยมิลเล่ ทรี in วัน Professional Finish Brow ให้โค้งมนเพื่อเบรกความเหลี่ยมของใบหน้าค่ะ ใช้นี่สิคะมิลเล่เสริมดวง อุ๊ย